สวัสดีครับผม มีพ่อแม่พี่น้องท่านใดหารถราคาแสนต้นๆไปใช้บ่พี่น้อง คันนี้สิเป็น d-max เด้อครับพี่น้อง d-max ปี ศูนย์เจ็ด เป็นเครื่องดีเซล สองพันห้าร้อย ครับผม เป็นรถเจ้าของมือเดียวป้ายแดงครับ มาในตัวตนสีบรอนซ์ทองพี่น้อง หาผู้ใดหาไปใส่ครับผม หรือว่าวัยรุ่นเอาไปจัดทรงก็งามครับ ขี่เดิมก็เท่ครับ มากับแม็กคู่โตของ d-max เขา ตัวตนบางๆเลยพี่น้อง รถบ่เคยชนหนักบ่เคยพลิกบ่เคยคว่ำหาผู้ใดหาไว้ใส่ เป็นรถเจ้าของมือเดียวป้ายแดง รถจังหวัดยโสครับผม ภายในสะอาดสะอ้านพี่น้อง เดี๋ยวผมพาเบิ่ง เป็นกระจกมือหมุนครับผม เดี๋ยวอ้อมไปเบิ่งทางขวา สีสันโดยรวมประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้พี่น้อง เป็นโตตาแหลมโตข้าวหลามตัด ผ้าสีหกแปด ผ้าสีขาดเดือนธันวาครับผม ภายในยังงามๆอยู่เลยพี่น้อง ถือว่าโอเคอยู่ เป็นผ้ากำมะหยี่มากับรถ บ่เคยชนหนักบ่เคยพลิกบ่เคยคว่ำเลยพี่น้อง หาไปใช้บ่ผิดหวังครับ คันนี้ผมจะขายอยู่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเด้อพี่น้อง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ดูรถได้ที่บ้านแค อำเภอวาริน จังหวัดอุบล เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด ห้า สาม สอง ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด เก้า ภาษีขาด ยี่สิบหก ธันวาพี่น้อง ราคาก็ต่อรองได้เล็กน้อยเล็กน้อยพี่น้องมาลองขับเบิ่ง ถูกใจก็เอาเมือนำรถ เอกสารชุดโอนครบครับ ก็ประมาณนี้ครับผม